เดี๋ยวเรามานั่งกันที่ร้านจำเลยรักนะคะ นี่ บรรยากาศในร้านนะคะ นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านจำเลยรัก มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะบรรยากาศ ยังไม่หนาวใช่ไหมคะสวย เย็นเย็นเย็นค่ะ เย็นเย็นเนาะ อันนี้ตามมาตรการนะคะปลอดภัยเดี๋ยว อะไรอ่ะ บรรยากาศน่านั่งมากค่ะทุกคนค่ะนี่เลย มีมุมที่ถ่ายรูปสวยๆด้วยแต่งร้านสวยมากค่ะทุกคนค่ะนี่เลย ถ่ายรูปกันได้ค่ะเรานั่งอยู่ คอยนั่งพักที่นี่ก่อน คอยนั่งรอ นั่งพักอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะน่ารักมากค่ะชอบน้องค่ะถ่ายรูปขอบคุณค่ะอ่านวาง เอาออกจากนี้กันใหม่กัน แม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ มาเดินเที่ยวเชียงคานนะคะก็จะมีพวก เสื้อผ้านะคะ หรือว่าของ handmade นะคะที่